ฮะ
ได้ตัดออกนี่เด้มันก็เป็นนี่
โอ้เมนดีจนเป็นห้อง
ได้ตัดออก
อืมเอาเป้งเอาหยังโปะใช่นี่เด้อ ห้องเด็กกับปาก
บ่ไปแล้วว่าเรา
อืม
เห็นว่าสามเข็มบัดบัดได้ต้นบ่ไป แทงลงชื่อ
เพิ่นบ่ได้ให้บ่
ขาสอง แขนหนึ่งบาดนี้ด้วยแขนสองขาหนึ่งบ่
จังว่าแขนนี่เขาว่าว่าเพิ่นผังกันนะให้เลย หมู่หมู่พุงคนว่าว่าซักนี่เบื้องเบื้องนี่เข็มหนึงว่าคันไปอีกรอบเบื้องนี้ละสองเข็มว่ะ
อ่า อ่า ป๋า
สองทิศ
เฮาว่าขาเบื้องนี้อยากตึงกว่าเบื้องนี้อยากน้อยแน่
เออพี่สังเกตอยู่บ่
ไปซัก เฮาเบิ่งอยู่ได้มันมาก
เออหลังจากซักยามาไหน
เลย
อืม
เบื้องนี้คืออยากใหญ่แน่เบื้องนี้อยากน้อยลดลง
โดย อ่า
อันนี้เฮาเบิ่ง
ปาดโถพี่น้องเอ้ยเป็นยังไงเด้เนาะผ้าผลส้นทานพี่น้องเอ้ย อ่ามาทางนี้เนาะคือเห็นตกเห็นย่อยเด้พี่น้องเอ้ย ฝนตกบ่ทั่วฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแดดแม่งแมงมาทางนี้พี่น้องเอ้ยเอ้า อย่างไรกราบทักทายสบายดีกับเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี เพิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย พบพ่อกันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะบ้านเฮือนสาวตาบ่าวนมเพิ่นพี่น้อง อ่าแต่ว่ามาเบิ่งทางนี้พี่น้อง อ่าแดด แต่ว่าทางนั้นก็เอิ้นหาน้ำฟ้าน้ำฝนกันทางบ่อต้าเพิ่นก็ได้ คิดว่าจังใดเนาะโอ้ย ฝนตกบ่ทั่วฟ้าพี่น้อง ตกตะบอนตกบอนบ่ตกก็บ่มีจักดิ จักสิว่าแนวใดเนาะ ดินเฮือนในนุ่มเพิ่นนี่ก็คือสิบ่โยบจักเทื่อแล้วพี่น้องเอ้ยฟ้าฝนบ่มาแน่นี่ แต่ก็ลดลงอยู่จักหน่อยแต่ว่าแถวนี้นี่คันว่าเจ็บเลยนี่พอดีเลยพี่น้องเอ้ย อาจจะโอเคเลยแต่ว่าทั้งนั้นยังอยากสูงอยากนี่อยู่เออเพิ่นยังบ่ได้ปรับบ่หรือจังใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่โยมแฮงกว่านี้นี่คือเบิดเลยแล้วได้ขุดใส่ไม้อีก เดี๋ยวข้างอยู่ตื่นนอนแล้วบ่ เรียบร้อยป้าสบายดีสบายดีเนาะน้องทองแดง น้องทองแดงหรือว่าน้องต้นกล้า
เพิ่นบ่อยากนอนนั่น
หรือว่าบักมืดหรือว่าบักหำแหล่พี่น้องเอ้ย
ใช้ลายชื่อแท้คนผู้เดียวกะ
อ้าวบักหำแหล่นี่อ่าไอ้ไอ้เชียงบ่
อาจารย์
ไอ้จันบ่อ่าบักหำแหล่นี่ไอ้จัน
โดย
บักมืดนี่
โดย น้องโม
น้องโม บักทองแดงนี่บอต้าพี่น้องเอ้ย
โดย
ต้นกล้านี่พ่อกับแม่หรือว่า เอฟ ซี ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่เพิ่น ตั้งให้ อ่าเด้อคันเขียวใจจ้อย ทั้งตะนุ่มไปทั้งแดบาดนี่
เธอนะ
แต่นะคือเก่าเนาะเวียกเราพี่น้องเอ้ยใช้อุ้มคือ เอฟ ซี เพิ่นบอกนะแม่อุ้มเป็นอยู่บ่
อุ้มอุ้ม
อ่าเอารังลูกพิงใส่เอิกแม่เพิ่นว่าให้คอแข็งเร็วๆเพิ่นว่า
บ่เป็นคือว่าลูกบ่
บ่เป็น <laughs> บ่เป็นคือบ่นุ่มเจ้าโอ้ยเรียบร้อย เออ
แล้วเพิ่นก็ให้ดอก
<laughs> เป่ากันงากันงา
บ่เป็น
โอ้กูเป้แข้งเป้ขาอยู่นะจับออกแล้วนี่ชาวบ้าน แข้งขามันเออเนาะเออ เออ
เป็น
เออกูพี่ดอกเลย เอาคลิปนี้ใช่ชาวบ้านลองอ่ะถ่ายคลิปสัมภาษณ์สาวต้าลองมึงเลยจะได้บ่ ลองดู
บ่
เห็นว่าเนาะ
บ่บ่เคยเนาะ
อืมจะ เอฟ ซี เพิ่นเห็นจะเปิดคลิปนั่น เอฟ ซี เพิ่นยังย่องอยู่ เคยได้สาวต้าไอ้นี่ เปิดคลิปมาแล้วลบทิม ลบทิมก็ไปถ่ายไม่ก็เฮ็ดกลับมาถามหมู่ไม่ก็ลบทิมอุ้ยว่ะ
โดย
กลมันช่วงน่ะกลมัน
โดย
ให้เพิ่นจะลองเปิดคลิปเปิดหยังดูว่ะ
โดย
ข่อยสิลองเฮ็ดกลมันว่ะ
โดย
แล้วก็เฮ็ดไปเป็นสิบสามนาทีพุ่นแหละมาข่อยนี่แล้วว่ะ ให้ไปจบคลิปบาดนี้
โดย
จบคลิป หาคลิปว่าสิอ่าตัดบ่มี ลบทิมเบิด
โดย
อ้าวกูยว่ะ แบบสิเองอยู่ยาก
เออทำบ่เป็น
เออเบิ่งดูสิอุ้มเพิ่นนะ
เออเอาสวัสดีลงดู
อ่าเอาเอาเอา
เอ๊บ
ไหนเด้อ
อ่าเอา เห็นอยู่บ่ มักมือ อ่า เออ
จังหวะคือกันเลยจ้ะ
เออคือกันก็ไม่นุ่มแหละเนาะอันนี้ชี้แล้ว เอฟ ซี เพิ่นเว้านะแต่ช่าง
เฮ้ยอุ้มไปสิบ่
เออแบบนี้แหละเพิ่นว่าให้เอาเอิก
แล้วยังคอมันสิแข็งบ่
ลูก เออเอาหลังลูกพิงเสียกับเอิกแม่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอิกแม่เอิกพ่อมันจังจะได้ ก็แข็งไว้มันจัง
พาดว่าอูรุด พาดว่าอูรุดไปเจอก็เลยนะ
<laughs> หัวแตกเนาะ
คอยว่าคอยสิง่ายเงือบลูกจ้าคนแล้วกราบขี้ดินมาแล้วก่อน
อ่าเป็นไงน้ำหนักทำกันกับน้องน้ำหวานอยู่ว่าจมคือกันอยู่บ่
แม่นจมอยู่
เออ
ช่วงประมาณ
จมคือคือคือกัน
สองสามเดือนนี่สิจมแต่ว่าสี่ห้าเดือนเลยก็แบบว่า
อืม
แบบว่าใหญ่ขึ้นหั้นนะเพิ่นก็แบบว่า
โอ้ ยหาวก็หาวพูดหาวพูด เนาะอืมพี่น้องเลย
เจ็ดแปดเดือนก็สิจมอีกว่ากินข้าว
ช่วงนี้นี่สิฮอดอยู่บ่จักหกโลเนาะสาวต้าเนาะฮอดบ่เจ้าวะ
เออมันก็อยากฮอดน่ะ
ท่วมตอนนั้นห้าโลเนาะอ้อตอนนั้นเนาะห้าโลห้าโลปลาย บักมืดน้อยพี่น้องเอ้ยป้าขี้หูขี้ตากับผู้เพิ่นกันเนาะพอแล้วเดี๋ยวมีแนวเข้าตาบ่จักเดี๋ยวคนเคยมีขี้ตาบ่
เคยมีอยู่
เออ คือนางน้ำหวานเพิ่นบัดบ่มีขี้ตานะ
มีอยู่
เออโอ้จกเลยบ่นะ เอาเพชนเพชนเพิ่มเจือกว่าน่ะ
ยังบ่
เนาะโอ้ได้ก็นิ้วมือเลย
ให้เพิ่นเจ็บตา อยากเพิ่นเจ็บตา
เนี่ยนะมีมือแม่แน่เสียบเสียบเนาะพี่น้องเนาะเออ โอ้ยบักมือน้อยนี่
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะลูก
บ๊ายบายด้วยเป็นอยู่บ่ อืมบืนดาวพี่น้องเลย
เพิ่นอยากยืนได้เนาะเพิ่นยังบ่แข็ง
อยากยืนอยากยืนไอ้หนุ่มจับยืนอยู่
คือน้ำหวานเพิ่นนั่นแข็งตั้งแต่หนึ่งเดือนสองเดือนเพิ่นก็ยืนได้
อ่า สองเดือนเข่ง
เพิ่นอยากให้
อ่าตัวปอ พี่น้องเอ้ย
เอาอันนี้อ่าลูกอ่าน
แต่นุ่มแล้วก็นี่แหละกำลังแห้งใจแล้วก็ได้มาเตะเบี้ยเฮ็ดงานเมื่อยๆ พ่อนั่งกระโปดอยู่อุ้มดีๆเด้อเจ้าเด้อพาลูกมันลบลงหันเป็นโทษด้วยแท้เอ้าฝนสิตกได้นี่
ลิ้นน้ำลาย
หากำลังเห็นลิ้นน้ำลายนี่ เออ ตกบ่ผลแมลงตกบ่
ตก
ตกเด้
จะคือบ่ถามนกเอี้ยงกินนี่
<laughs> พี่น้องเอ้ย
จะเพิ่นหอมจักหัว
ลงไปว่าสิเอ่อเอาเบอร์น้ำมันโพตู้น้องปลาเขาเราอยู่นั่นหัวยาอะไรวะ
เราบ่ได้มาเฮ็ดเฮือน
โดย
เราบ่ได้มาเดือนเนาะทั้งนั้นก็ปูนเบิดเพิ่นก็ได้
เด้
โดย
ปูนเบิดก็รอก่อนเพิ่นว่า เดี๋ยวสิเอาเบอร์เอาหยังให้ทางมอต้าโทรถามรายละเอียดเบิ่ง
ดูด
ได้รายละเอียด
เพิ่นไปดูดมือ
ปอ
ใช้เพิ่นหิวนม
บ่ได้เค็มบ่ เออดีโอ้ย
ให้กินนมว่าสิป้อนข้าวบัดพอเอานมให้กินก่อน
เออบ่ได้ให้ผัวบ่
บ่
เออเย็นวะ
สบายนมให้กินก่อนแล้วเพิ่นสิบ่กินข้าวได้เด็กน้อย
บ่กินข้าวอิ่มท้องนะ
บ่บ่ป้อนเพิ่นซะ
แม่น
โอ้สีเดียวกันเลยเว้ย
นั่นแหละก็ว่าบ่คือกันบ่ขอกินนี่เจ้าว่าคือว่านุ่ง
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยแต่ว่าเด็กน้อยก็
สีเดียวกันเลยเนาะพี่น้องเอ้ย อืม ฮ่าโตบริเวณลูกสาวต้าอีกดิพี่น้องเอ้ยเบิ่งคักแล้วบัดลูกสาววันหรือบาดเนี่ยสีเดียวกันคักแน่
เบิ่งยันยันว่าเพิ่นอยู่ยากแล้วสิเป็นเพิ่นถาม
พ่อแล้วบาดนี่ เอ อโตอันนี้พ่อบอลเพิ่นตกตะกี้นะ
แม่น
เออพี่น้องเอ้ย ตกที่อยู่ที่เศร้าเราก็ได้โอ้ยดินก็ได้ก็ได้โอ้ย เบิ่งนี่กระตนกระโตนเป็นลั่นเป็นลั่นอยู่เอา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 เพิ่นนอนพุ่น
ถ้าเพิ่นหายเบิ่งเด้อ นะเพิ่นเพิ่นหายแล้วเพิ่นบ่อยากอยู่บัดนี้เลย
เออมันมันไม่ใช่แนวของจอย
นี่เพิ่นบ่ได้อยากอยู่เลย
อ่าตัวยิ้มโอ้ย
เออ
เออตัวดินน้ำลายเนาะ พูดพูดพี่น้องเอ้ยน้ำลาย
โอ้ยคือน้ำหวานเพิ่นก็ลิ้นน้ำลายก็เพิ่นตกแห้งก็แห้ง
ใช้บาทนี่ จะช่วยได้บาทนี่เหมือนเบื้องเจ้าบาทนี่เอ้า
โอ้ยมาเล่นมาเล่นลูก
ตกเตียงเด้อ โอ้ตกเตียงตกเตียง
ได้อยู่ดอกเบิ่งบ่เคย
เออโอเค โอ้ยเบิ่งเพิ่นนอนลิ้นลมก่อนบาทนี่
เล่นลูกนอนเล่นอยู่เด้อเบิ่ง ดูสิ
เอ้า
โอ้
บ่ได้ลูกบ่
มีคนตื่นบ่นะ
บ่ได้เพิ่นสะเดินแบบนั้นได้
บ่แบบว่าเพิ่นแบบ
เออสเต็ปของเพิ่นบ่
แม่น
เอ
แบบว่าเพิ่นแบบว่า
อ
หมุนขึ้นหมุนลงหั่นนะ
อืมกระโดดดิคือกบนี่เนาะคือกบคือเขียดนี่ อืม เห็นได้บาทนี่เห็นได้บาทนี่หมูล็อกไว้เลย
ทางตา
แต่เพิ่นเหลื่อมตาเหลื่อมหยังนะ
<laughs> อยู่ที่
ทาง
อืมพี่น้องเอ้ยคักแน่นี่เนาะ
กลางคืนบ่ให้นอนน่ะปูผ้าห่ม
อืมเป็นได้
ฝนตก
ตก
<laughs> โดย
แปลว่ามันสูงลื่นกันเด้เนาะ
มันสามเดือนสี่เดือนเพิ่นก็ความได้แล้วบัดนี้
อืม
โดย
อ่าตัวคักแน่ดีดอแล้วก็นอนบัดนี้นอนเป็นนอน อืมเนาะ เดี๋ยวที่กันยังไข่อยู่บ่ให้บ่ให้
แม่น
บัดเพิ่นมาให้ได้
เออพ่อแม่อยากกินข้าวก็สิสบายอยู่นอนดึงไว้รถเนาะ
แม่น
เจออ่าให้แว่งแว่งกินข้าวบ่ได้กินให้ห้องท้องแตกยาแล้ว พี่น้องเอ้ย อ่า เป็นข่อยนี่แหละข่อยบ่ได้เห็นหยังดอก ปืนปืนแล้วเจ้า <laughs> แต่ว่าไว้ไปที่ก็บ่ได้ดอกเขาดึงกันมันเกาะมันขาดกันว่าก็โลเฮือนนี่ใครแน่ อืม
นั่งเด้อลูกเอ้ย
อ่าเช็คหาคืนบ่เช็คหาคืนบ่
อยากนมแล้วบัดนี้
บ่กิน
เอ้า เนี่ยนุ่มเราเฮีย
นะก็อยากกิน
เออหากะยานี่
ว่าสิป้อนข้าวพอบัดไปให้กินนมก่อนเยอะ
อืม เดี๋ยวบ่ได้กินครับ
เนาะ
ไอ้เนาะพี่น้องเนาะ
ได้ดูดแว่ปลอมบัดนี้เนาะถ้าน้ำหวานเพิ่นบ่ได้เคยดูดเนาะ
อืมกินได้ปลอมตลอดดอกเพิ่นนะไม่ได้กินหยังดอก อื
อืม
ม
กลางคืนก็อมจนหลับ
อืม
หักคันคันคันทอดเอากระตื่นอีกได้อายเพิ่นรับก็นอกจากเพิ่นคายเองเพิ่น
เออ เออ
บ่ได้ซื้อมาให้น้องน้ำหวานเพิ่นเนาะ
เมียนเขียวเจิงบ่
บ่ว่าเพิ่นก็บ่ให้ดูดหลายนะเพิ่นว่า
เออยันพ้องยันเป็นปอดบ่นะแม่นนะยันลมเข้าท้องหลาย
แม่ เพิ่นก็อยู่ซื่อๆได้เพิ่นได้กิน
อืม
อมได้แล้วนะ
เบ้น้อยโอ้ยเนาะ แค้น อุ้มละให้ปงไว้ละเศร้าอันนี้โมเมนต์นี่ พี่น้องเอ้ยป้าไว้ละให้อุ้มละเศร้าอันนี้ ต่างกันเยอะ อ่าเด้อลองนั่นเบิ่งอยู่บ่เขานี่ประมาณจักมือเพิ่นเขาของน้องน้อยเพิ่นนี่น้องต้นกล้า
ทิศอืม
ทิศหนึ่ง
ดู
เจ็ดมื้อเกี้ยงแสะ
ดู
ปอโต นางน้ำหวานฮอดบ่
ฮอดอยู่ช่วงน้อยมื้อนี้นะฮอดอยู่แต่ว่าถ้าใหญ่ขึ้นประมาณห้าหกเดือนก็บ่ฮอดแล้วบัดนี้ประมาณ
ดอกกลัวบ่
สองสามมื้อหมด
ดู
อืม
เพราะว่า
กินเก่ง
แม่น
แล้วก็ช่วงเพิ่นสีนี่ดีนี่แปดเดือนเนาะแปดเดือนเก้าเดือนแล้วเริ่มบ่กินนะบัดนี่
ก็แล้ว แม่น
ดู
ขี้เดียดนะว่าแล้วก็
อืม ลวตัวเตี้ยว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่นกินข้าวเม็ดหายำข้าวเม็ดแล้วเพิ่นกิน
ลองมึงอยู่อันนี้
เออ
ทิศหนึง
ทิศหนึ่ง
เด้อ
ลองไล่เบิ่ง
แล้วแต่ผู้กินหลายกินน้อยอะนะ
กินหลายกินน้อยแต่ว่าน้องเราผัดกินเก่งนะ กินเก่งกินหลาย พ่อกับแม่นี่ช้ำสิคนใช่นะ
เด้อ
ในแนวตานุ่มพี่น้องเอ้ย แนวตานุ่มแนวสาวต้านี่บ่ปานใดดอกเบิ่งคักได้ หาจักแล้วยันหลังกล้องเนาะนี่คือไอ้หนุ่มเว้านี่เป็นหยังกะ <laughs> มีตัวบ่กล้ากินบ่กล้ากินบัดหลังกล้องกินเบิดว่าซั่น อ้ายพี่น้อง
ถ้าข่อยบ่ได้กินแท้เลยข่อยว่าแต่หน้าก็ล้างก็บ่กินแท้
เจ้าคนขลำคนมีมุน ว่าเพิ่นคนมีมุนได้สาวใต้เอ้ยปูปลาหน้าน้ำบ่กินคนมีมุนว่ะ กินพิษมื้อใดยันได้ใต้ตาอยู่ว่าเพิ่น
กินอยู่แต่ว่าแบบทอดกรอบๆไปกินอยู่หั้นนะแบบว่าแบบแบบว่า กินอยู่เล็กน้อย
โดย
อืม
เฮานี่ขี้เห็ดก็กินหักกบก็กินหักเฮาบ่กินหัว
อืม
บ่มากหัว
กินแต่กระโต
กินแต่ขาเอิกมันลงไป
บ่มีหัว
เอ่อ
หัวมันนี่บ่กินคันเฮ็ดแห้ง
ที่ไม่แต่หัวคุรุคุโร
คันเฮ็ดแห้งก็ตัดทิ่มแล้วได้หัวมัน
เออ คือกันคือกัน
แม่นผู้บางคนก็ตัดทิ้ง
ข้าเอาเมียบ่อยากฮอดกบเดี๋ยวนี้เริ่มสิเป็นอันเดียวกันบ่ล่ะ อ่ายันสิได้ใต้ตาช่องผัวเมียมาแล้วสู้ว่าซั่นคนแถวนาฮูฮูนมาแล้วบ่ยักแหละ
อืม
อ่ากินพิษกินแม่นเด้
โดย
ฮ่าเนาะพี่น้องเนาะ ทักแน่นี่ยืดเท้าโอ้ยืดเท้าอยู่สะออนเพิ่น เบิ่งแข้งขากันเนาะป้าตู้เจ้าสิเป็นผู้หญิงบ่ยักอันนี้ฮะ
ใหญ่ใหญ่กว่าแขนก็อีก
เออเป็นลั่นเลยนี่ ตะกี้ติชบเดะว่าติแม่กินอะมักหวด มักหวดมักว่าเนาะ
ว่าว่าแล้วหน่อไม้ซาต้าว่านั่นข้อยอยากมาเบิ่งอยู่ข้อยอยากเห็นว่าหน่อไม้น่ะหน่อไม้ซื้อหยังก็แต่ว่า
เออ
มาโป๊ะ
นะ อ๋อหน่อไม้เปาะ
หน่อไม้เปาะ เออ
มันบ่มีขนมีเข็มเลย
มันมีคนดิ
ละเอียดไปเลย
ขอขอขอยาวหรือขอสั้น
คอยาว
ขอยาว บ่ได้มีคน
แม่น
แต่ว่าขอยาว
เด้อ
เกิดตามโคกบ่เรือตามห้วยตามห้องนะ
ข้อย
ตาม โคกแคมห้วย
เข้ม เออ
บ่แม่นห้วยแบบบ้านนั่นได้แบบโคกนะชายห้องนะ
ข้อยบ่เคยได้ยินชื่อนี่จักเทื่อตั้งแต่ข้อยมาอยู่บ้าน
เออแบบห้องน้ำห้องน้ำข้ามน้ำคิมจะ
น้ำชายห้องแม่น แม่น
ยอดน้อยๆแม่นพ่อตายพี่น้องเอ้ยบาดนี้คิดเอาเลย
ยอดน้อยๆย่านนั้นเดียวกันแต่เอิ้นบ่คือกัน
เออแม่นพ่อตาย นั่นว่าเกิดเออ
น้ำชายห้องน้ำโคกนะ
เออแม่นนะแม่นนะแถวนี้นี่บ่มี
คือว่าหน่อไม้ไผ่บ่
บ่มี
บ่มีแถวนี้
มีแต่น้ำโคก
เออ
มันเป็นชายห้องดอก
เออ
แล้วก็น้ำแข็งมันได้
โอ้ยแม่นแล้วพี่น้องเอ้ยยันอันเดียวกันนั่นแหละ
ก็มันก็บ่ได้เป็นหนามเป็นนีมได้
เออลำโทปมือเออละอย่างไงนั่น
เออ โดย
อ่าแล้วก็คอยาวๆ
แม่น
โอ้โหเบิดพื้น
ไม้มันก็เอามาเฮ็ดก้านเพืองก็ได้หนีบเพืองหั้นนะ
เออ เออ
บ่วิดว่าหน่อไม้หยังมื้อนี้
แม่นแล้ว ยันแม่นอันเดียวกันแหละ
อันเดียวเอิ้นคือกันเนาะ
อ่า ยันเอิ้นบ่คือกัน แต่เครือสันพันธุ์แล้วยังปอจำพันธุ์ เอิ้นบ่คือกันแตกต่างกันอยู่ ผู้ที่ว่าอ่าเอาอันกุกเชือกมัดได้ก็ฮู้ย้อนไอ้หนุ่มแล้วนั่นนี่กุกเชือกมัดนะไผหญ้าไผหยังนี่ก็
กุกเสือก
เออพอเชือกเนาะ
โดย
ไปตัดเอากุกเชือกตัวมันน้อยมา
ตัวน้อย
พันมาจีกเอา
อ๋อ
อ่า บ้านเฮานี่มีแต่เชือกพางแหล้วแต่เก่า อืมแต่สวดดอกโลบ้านนี้ใหญ่เบิดคืนแล้วบ่ เบิดแห้งแล้ว อ่าโธ่
ตัดไผ่ผูกแขนต้องให้มื้อเช้าเพิ่น
อืมเป็นได้บ่ได้ให้บ่
บ่มันกี่อยู่แล้วตัดเนาะ
แขนนะกิว
โดย
เอาจังเนาะ
แบบมันหัดนะอ้าย
ป๊อ
ทำทำแขนหัดนี่ก็ตัดออกแล้วก็ไปใส่ใหม่ก็บ่คือ <laughs> เอามัดเหลืองๆไว้บัด
เออ บ่ย่านมันเหียบ่
แต่ว่า แต่ว่าเพิ่นอันนั้นถ้าคนขี้
เออ
ยิบ
ดื้อน่ะ
แบบแบบมันคัดแล้วเขียนคิ้ว
แม่น
แม่น
กิ้ว
บ่เห็นลูกเจ้าของอ้วนขึ้นบ่
แต่มันหัด
เด็กน้อยมันเป็นล้านไหน
เห็นไผ เลยเห็นเออเห็นไผบุแขนมันหัดโพดเลยตัด
แม่น นี่ เพิ่นเป็นแบบนี้นะว่าแล้วว่า
เออ
เออ
แล้วก็
อ่ะ
เลยตัดออกนี่เด้มันก็เป็นนี่
โอ้แม่นดีจนเป็นห้อง
เลยตัดออก
อืมเอาแป้งเอาหยังโปะใส่นี่เด้อ
เออ
ห้องเด็กกับปากเขาเนาะ
เลย
แต่มันหัดแห้งอะนะว่าแล้ว
ใหญ่ไว้ใหญ่ไว้
เลย
เด็กหน่อยใหญ่ไว้ช่วงนี้แต่ใหญ่ไว้ปีปีปลายเริ่มอืดละ
เพิ่นอันนั้นบ่ได้ซักยาบ่ซักเพิ่นบ่ได้ไปซักยาบ่
ไปเท่านึง
รุ่นเดียวกันกับอ่า สาวตะอันมันบาวตะสาวมีเพิ่นรุ่นเดียวกันเลยมือเดียวกันอีก
แม่น
เออมือเดียวกันอีกต่างหากถ้าเพิ่นบ่ได้เป็นไข้เป็นหยังร้อยสาวตะ
เป็นอย่าง
เป็นบ่
เป็น สมมุติเราไปซักมื้อนี้
เออ
มาแล้วก็เป็นไข้แล้วก็มื้อแลงก็เป็นไข้แจ้งมามื้ออื่นเช้า
เอาไข้แน่ชุ่มข่อยโลดติดต่อกันข้างในเลย
อืม ถ้าว่าบัดนี้ถ้าว่าเจ้าไปไปซักยาน่ะจะให้เพิ่นกินยาก่อนเด้อ เพิ่นจังบ่เป็นไข้หั้นนะ
อืม
กันไว้
กินยาแม่นกินยาจักบวง
ยา ยาเออยาปราน้ำ
แม่น ให้กินยาไว้ก่อนจักบวงหนึ่งใช่นะ
อืม
อันนี้อันนี้มันนี่ก็บ่บ่ชัวร์ขึ้นกับร่างกายเด็กน้อยคือกัน
เพราะว่า ทางทางเอื้อยเด้เอื้อยเพิ่นบอกเพิ่นว่าให้กินยากันไว้ก่อนแล้วไปซักยามาจึงบ่เป็นไข้หั้นนะเพราะว่าลูกเพิ่นน่ะเพิ่นให้กินยาไว้ก่อนแล้วก็เพิ่นพาลูกเพิ่นไปซักยาแล้วก็ลูกเพิ่นก็บ่ได้เป็นหยังไง
เนาะ
ก็บ่ได้เป็นไข้บ่ได้เป็นหยังก็
เฮาว่าสิบ่ไปแล้วว่าเรา
อืม
เห็นเพิ่นว่าสามเข็มบัดนี้บัดได้ต้นบ่ไป แทงลงซื่อ
เพิ่นบ่ได้ให้บ่
ขาสอง แขนหนึ่งบัดนี้ ด้วยแขนสองขาหนึ่งบ่
จังว่าแขนนี่เขาว่าว่าเพิ่นผังกันนะให้เลย หมู่หมู่ผู้คนว่าว่าซักนี่เบื้องเบื้องนี่หาเข็มหนึงว่าคันไปอีกรอบ
อ่า อ่า
เบื้องนี้ละสองเข็มว่ะ
ปาทุ
ก็เฮาสิว่ายา
มันสิบ่คานมาพุ่นบ่
อ้าวทางถนนบาลเพิ่นคือว่าซักเบิ่งละเข็มเนาะ
เออ
แม่นซักเบิ่งละ
เออตอนตอนเฮาไปซักทำบิดนี่ก็เบื้องนี่เข็มหนึง
ซุมข่อยก็เที่ยวไปซักสามเทื่อพุ่นใดสาวตาสามเทื่อสี่เทื่อพุ่นใด
เบื้องนี่เข็มหนึง
แม่น
หมู่ว่าว่าไปอีกรอบนี่หาขาเบื้องนี่ให้สองเข็มว่ะ
อื
เอ้า
ม
และเบื้องนี่หาเข็มหนึงว่ะ
แพทย์เพิ่นเพิ่นก็ต้องจดไว้ให้เฮาล่ะว่าเพิ่นว่าจดไว้ก็
เออ สะสะพ่อเพิ่นยังเป็นเด็กน้อยยังเห็นเป็นรอยเป็นหยังเนาะเพิ่นเอาลงในเฟซในหยังนะแบบว่าซักยาวัคซีนบ่อิหยังบ่เป็น
แม่น
เฮาว่าโอ้ยว่ายาแล้วไปเทื่อเดียวเห็นให้แน่แต่
เปี้ยเป็นรอยเลย แต่แต่ดองเจ้าก็ยังวางแผนคือกันนะสิยาคือกัน
โดยไข่อ้ายเอ้ยไข่แล้วก็ลูบน้ำขมาจะหมดคืนเสื้อนี่ก็ใบห่ม
อืม
ใครใครแต่ว่าลูกเจ้าบ่เป็นหลายมื้อลูกข้อยน่ะจนได้พาไปโรงหมอจังได้เซา
ให้ เออ ใบห่มให้แล้วบัดนี้เฮาเอาแพทปกแบบนี้นะลูกมันเพิ่นแบบมันเย็ดแล้วก็ปกไว้บัดนี้
อ่า
บัดนี้ลูกมันก็โตเพิ่นแหมอีกก็ลูบซะอีกนะ
อ่า
หักค้างคือผู้ใหญ่นี่อ๋อผู้ใหญ่นี่
อืมอืมบ่
แม่นผู้ใหญ่เออ
ลูกข้อยเนี่ยไปซักยามาที่ใดแหละมีแต่ไปโรงหมอจังได้เซาซั่นก็
มื้อน่ะเจนใบนอนเลยกังเวนอุ้มกันไว้
บ่เซา เป็นทิศสองทิศ
เฮาว่าขาเบื้องนี่อยากตึงกว่าเบื้องนี้อยากน้อยแน่
เออผิดสังเกตอยู่บ่
ไปสัก เฮาเบิ่งอยู่ได้เบิ่งว่า
เออหลังจากซักยามาหั่นนะ
เลย
อืม
เบื้องนี่คืออยากใหญ่แน่เบื้องนี่อยากน้อยลดลงว่ะ
โดย อ่า
อันนี้เฮาเบิ่งได้
ก็คือว่าเล่นเจ้าผู้อยู่คู่มือเนาะสังเกตเบิ่งอาการ
ย่านเพิ่น
อืม
นะโอ้ยยาและรอบหน้าบ่ว่าสามเข็ม
คิดย่านไว้ก่อนแล้วดิ
โดย
เพิ่นบ่ได้หายบ่ตอนซัก
<laughs> กะกะบ่ติชุมเจ้ากะบ่ติชุมเจ้าเข้าใจอยู่
หายเลย ตำบิดหาซักเบื้องนี่หาเท่าอีเนาะเดียว
เออถึงว่ามันก็ก็เป็นการดีเนาะเป็นการดีแต่ก็เฮาคิดแหละย่านลูกเต้าเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
เบื้องนี้ก็ โดย ย่านได้ผู้บางคนก็อ่อนแอนี่ก็คือแบบแพ้ยงแพ้ยานะ
อืม
แม่นหลายคนอยู่
แม่น
อ่า
ย่าน
อ่ะก็คือความคิดของพ่อแม่นี่ว่าย่าแล้ว
ย่าน
พอแล้ว
โดย
เออแต่ว่าคันว่ามื้อเพิ่นนั่นอีหลีนี่วันที่อะไรจ้ะ
วันที่คือวันที่สิบเจ็ดเดือนนี้แหละ
อ่า ยังอีกเวลามื้อได้อีกสิบมื้อ
โดย
เออเวลาทำใจนะ อ่าอันนี้วันที่เจ็ดเลยเด้
ยาแล้วที่ตนลูก
อ่าพอแล้วที
โดย
เออพี่น้องเอ้ย
ขนาดมือนี่คือลูก
แต่แน่แบบว่าได้ซักแขนแล้วนะเพราะว่า
โดย
อย่ามันเฮาได้ฟังพีแล้วก็
มันเป็นแบบ แต่ว่าแม่น
แม่น
ชั่วแล้วก็แล้วแต่ชุมเจ้าสิตัดสินใจนะแต่ว่าบัดอ่าไปหาแพทย์หาหมอเพิ่นบัดลูกเป็นหันเป็นนี่เพิ่นก็เป็นน้ำชักยาบ่ครบบ่อิหยังบ่
ตอนเขาบอกเป็นลูก โดย
แม่น
โดยเพิ่นก็ว่าให้นั้น
อ่าแต่ก็มีความเพิ่นเนาะก็บ่ซักครบ แต่ว่าผัดเป็นห่วงลูกเฮาตอนนี้แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ว่าเพิ่นบ่เฮาบ่จักหยั่วเนาะเพิ่นยังน้อยอยู่
แม่น
อืมนั่นแหละ
ถ้าน้องนาวาเนี่ยฉะนั้นยังบ่ได้จักหยั่วได้เพิ่นก็
บ่จักยั่วคันได้ให้ให้เบิดคืน
ลูกเอากันเมื่อคืนนี่โอ้ตัวยาแล้วบ้านรอบนาน อืม ผัวนี่ก็หมดลูกอยู่ดี
นั่นล่ะ
แบบว่าลูกคนนั้นจนจับบ่ได้ได้
ไปซักยา
อืม
แข้งขาเลยก็
จับบ่ได้ได้ให้เบิดคืน
อุ้มถึกหน่อยหนึงก็มีแต่ให้บาดตายไปโลด
<laughs> ให้ให้ก็บ่ได้ให้ธรรมดาได้ให้บัดตายได้นี่นะ
อ๋อ แม่น
เออ
เห็นว่าเพิ่นให้ตอนน่ะสองชั่วโมงก็ข้อยคิดว่าลูกข้อยสิว่ารอดอะไร
อืมอันนี้ก็ให้นั่นแหละ
ตาสุดตาเหลือกไว้บ่
แม่น คันพาขี่รถนี่เศร้า บัด
อืม
ลงรถแล้วให้อะแท้เอาว่า
เลย
ข้อยจะยังพาขี่รถหมดคืนแล้วให้กลางคืนเลย ให้ตั้งแต่เจ็ดโมงถึงแปดเก้าโมงยังได้ยา
เลย
คิดยากนะ
ย่านเขาก็
กลางคืนได้ซะเนาะบ่คือกลางเว้นหน้าพาแบบ
บอกแหละพี่น้องเอ้ยการเจ็บการเป็นการให้การห้องมันเป็นเรื่องปกติของเด็กน้อย
แม่น
แต่ว่าผู้ใหญ่เขาเทศบาดยังให้ยังให้เลย
แต่ก็ แต่ว่าก็ให้หลายเกินเนาะเด็กน้อยก็เนาะให้แบบว่า
อืม เกินเขตอยู่สองชั่วโมงพี่น้องเอ้ย
แม่น ตั้งแต่เจ็ดโมงจนฮอดเก้าโมง
เด็กน้อยนี่เต็มที่สามสิบนาทียังว่าโดนแล้วนะ
อืม
โดน อ่า อ่าเว้าเรื่องให้ก็ซื้อมันจะได้จึงเกเรเนาะพี่น้องเนาะ
ถ้าเพิ่นแน่มึงยังเนาะบ่หาแบบว่าเนี่ยทางเลือกนี่แดงว่า
อ่า คือว่าแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ไปอยู่มากก็เริ่มออกปากออกเสียงในท้องกับบาดนี่โก้โก้อยู่เนาะก็ใช่เมื่อปะสาวต้าเพิ่นเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ยับย้ายใช่ช่วยเดินทางเมื่อ พี่น้อง ว่าอยู่โดนใบได้กระเพาะขึ้นนี่น็อกออกซิเจนลด
เมื่อน้ำไหดำหน้าแล้ว
พอพื้นที่ส่วนแถวต้าคั่วไก่ก็มีไก่น้อยสองตัวนึง
โดย
เนาะ ก็คือแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยรุ่นเบิ้งเนาะมือทางบอต้าเพิ่นก็สิได้ขึ้นมาโอ้ลมกับทางสร้าง เรื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานนี่แหละ ก็เป็นผลดีพี่น้องเอ้ยแบบว่ามันอยู่ใกล้ อยู่ใกล้ แต่ว่าถ้ากัรุ่นเบิ่งเรื่องเงินเรื่องซ่านก็เห็น เอฟ ซี เพิ่นก็มิ่นอยู่เพราะว่าเพิ่น คือว่าเห็นเฮือนน้องเบิ้นงามเพิ่นว่ามันโอเคอยู่เพิ่นว่า
โดย
คันว่าเอาเพิ่นก็อาจจะดีอยู่เด้อเพิ่นว่าสีไม้ลายมือเพิ่นคือว่างามอยู่เพิ่นเฮ็ดเฮือนเนาะแม่น้องเบิ้นก็
นั่นแน่มึงได้บัดนี้
โดย
เห็น เอฟ ซี เพิ่นมิ่นมาหลายอยู่จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าแบบใดรุ่นเบิ่งรุ่นชมนำกัน อ่าจะมั่มอยู่พี่น้องเอ้ย ต้องห่อนแทนเราก็พูดหนึ่งเนาะ ดึงเดือนดึงดาวแล้ว
เสื้อ มันบ่มีตัวบางนะ
อืมเสือป้องแป้งไอ้บ่ได้มีบ่
มีตัวนั้น มี
อ่าแต่ว่าบ่ใส่ช่าง
บ่ใช่ เฮาใส่แต่ยามนอนน่ะนะ
อืม เออ
กลางเว้นเหมือนเฮาบ่ใส่
เสือบางเสือบีงมีมีแต่บักนานานี่ติ
โดย
เออแล้วเราฮ้อนแน่ฮะเนาะ อ่า
เพิ่นอยากลุกได้
ตัว
อยากลุก
ดินแล้วนะ
ไอ้สั่นแล้วเนาะ เอาเอาเพิ่นลุกเพิ่นนี่ซะ
โดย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 
ให้ชาวต้าเพิ่นเอาลูกเอาเต้าเพิ่นก่อนนี่ก็คือใช่เดินทางเมื่อให้ชาวบ้านเพิ่นขับรถก่อน
โดย
รอบนี้บ่ไหวแล้วเปลี่ยนกันก่อนเนาะมากให้ค่อยขับเมื่อให้ค่อยขับเต็มที่แต่ผู้เดียวแล้วนี่ กินกำไรล้วนๆนี่ดอก
ข่อยข่อยสิสุกเอาก็บ่ครับ มันได้สิฮอด
เอาแบบนั้นแล้วชาวใต้บางทีกับมืออื่นเนาะอาจจะได้ขึ้นมา
โดย
หากันคือเก้าพี่น้องเอ้ยขึ้นมาเบิ่งเรื่องราคมราคาสร้างและว่าเพิ่นสิเว้าเท่าใด แต่คันว่าเพิ่นมากก็ถามเบิ่งรายละเอียดนำเพิ่นอีกเทื่อนึงถึงเจ้าก็ได้ไอ้หนุ่มลงไปอาจจะถามอยู่ประจักษ์
โดย โดย
พอเพื่อนใกล้กันแล้วกับเพื่อนน้องเบิ้นกับเพื่อนไอ้หนุ่มเนาะก็บ่ได้ห่างกันปานใดพี่น้องเอ้ย
แม่ คนละภาคทาง
คนละภาคทาง เอื้อนใส่กันก็ยังได้ยินอยู่
โดย
คันว่าวันนั้นก็ลองถามโอ้ลมกับเพิ่นเบิ่ง บางทีผู้ใหญ่เพิ่นอยากคู่คำตอบกันได้คือตาดองเจ้าก็อยากคู่คำตอบคือกัน แล้วเออเท่านี้เด้อยังจะว่ามีเฮงจ้อยได้คันหูราคมราคาเพิ่นมาได้ไม่ได้ยังให้ มันจังละเอียดเม็ดเสร็จเลย พี่น้องจึงได้แกนั่นลิ้นละบัดนี้ เบิดเบิดงานเนาะ
มันอยากออกเนาะ
เอาโอเคฉันชาวต้ากลับป้าก่อนเด้อโดยสบายดีชาวบ้านก็อยู่นี่แหละสิเมื่อผู้เดียว
โดยสบายดี
เมื่อหาดำให้ดำหน้าคอยพูดละพี่น้องเลยเนาะเอาโอเคผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยน้ำลายเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้คือจะขอกล่าวคำว่าสบายดี